สวัสดีครับมาพบกับผมครูต้อมมีดทำมือและก็ Abstract Knife นะครับวันนี้ผมก็จะมาส่งงานนะครับมีดสกินเนอร์นะครับขนาด 4 นิ้วนะครับใบมีด 4 นิ้วครับด้ามอยู่ที่ 4.3 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นเหล็ก SUP 9 นะครับสันหนาอยู่ที่ 6 มิลตัวนี้เป็นปาดคมนะครับ ด้ามตัวนี้เป็นด้ามไม้ประดู่นะครับลายจัดๆสวยงามมากนะครับเดี๋ยวมาลองทดสอบความคมกันนะครับ โอเค มาพร้อมกับซองไคเด็กนะครับตัวนี้เป็นซองสีเขียว OD นะครับพร้อมเทคล็อกครับ ราคา 2,550 บาทนะครับตัวนี้มีคนรับไปเรียบร้อยแล้วนะครับสนใจสั่งทำได้ที่เพจโรงมีด Abstract นะครับหรือว่า Facebook โรงมีดครูต้อมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ